เอาเลยครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังลังเลในการสมัครสมาชิกช่อง GOLFMINITV อยู่นะครับกลัวที่จะไม่คุ้มหรือกลัวที่จะไม่ได้เกมโปรตามที่หวังนะครับผมก็ดูจากอันนี้ได้นะครับผมอัปเดตเกมโปรทุกวันนะครับในกลุ่มนะครับผมแล้วล่าสุดนะครับมีน้องสมาชิกคนหนึ่งทักเข้ามาบอกว่าพี่มีเกมนี้ไหมพี่ก็ตอบเดี๋ยวนั้นเลยนะครับบอกว่ามีเดี๋ยวพี่ดูให้นะครับผมพี่ก็ทำการโปรให้เป็นที่เรียบร้อยเลยไม่ถึง10นาทีครับไม่ถึง5นาทีพี่โปรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็นะครับส่งลิงก์ไปให้น้องเลยนะครับเขาบอกขอบคุณครับนั่นแหละครับมันก็คุ้มประมาณนี้เลยครับ20 บาทนะครับผมก็ได้คุยกับพี่ด้วยนะครับแบบตอบเร็วทันใจจริงๆเลยนะครับผมถ้าใครกดสมัครแล้วทักเข้าเฟซมาด้วยนะครับผมหรือไม่ก็ทัก IG มาได้นะครับผมเดี๋ยวไม่ได้เข้ากลุ่มกันนะครับผมแล้วก็เนี่ยครับหรือถ้าไม่ทักพี่นะครับก็สามารถเข้าไปกดเข้าไปในช่องพี่นะครับแล้วกดคำว่าชุมชนนะครับจะมีโพสต์สำหรับสมาชิกอยู่นะครับสามารถสแกน QR code ได้เลยนะครับผมแล้วก็เข้ามาเป็นครอบครัวมินิทีวีด้วยกันนะครับบ๊ายบายครับผม
เอาเลยครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กันในช่อง GOLFMINITV นะครับวันนี้มาอยู่กันในเกม Car Parking Multiplayer ภาคที่ 2 นั่นเองนะครับเป็นเกมที่ผมชอบมากๆ แล้วผมก็อยากทำคลิปนะครับผมนะสำหรับเกมนี้นะ ก็คือผมเล่นแทบทุกวันเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้นะจะมาแต่งรถนะครับผม แต่งรถให้เป็นสีทองนะ แล้วก็เอาไปอวดในออนไลน์กันนะครับผมวันนี้ ผมจะเอารถอะไรดี ยังไม่รู้เลยครับ ผมคิดว่าผมจะเอากระบะไปแต่ง เป็นรถกระบะทองคำนะครับผมอุ้ย นี่มันแบบพวก Ranger Raptor หรือเปล่า ฟอร์ดมันน่าจะมีพวกโรลส์รอยแบบว่าเฮ้ยอันนี้แบบ ไอ้นี่เลยอะไรนะ แบบโคตรแพงอะคันเนี้ย รู้จักเบียร์ใบหยกไหมครับเนี่ยคันนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเราซื้อมันเลยดีกว่า คันนี้ถ้ามีรถจริงๆน่าจะแพงนะนี่แล้วก็มีคันที่ผมแต่งไว้ด้วยนะครับผมจริงๆผมทำคลิปไว้แล้วนะแต่ว่าคลิปมันติดเหลือง เพราะว่าอาจจะเป็นพวกหวอรถด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ว่าผมจะเอารถคันนี้ไปแล้วกันนะครับผม แล้วก็ไปแต่งรถกันนะครับสำหรับ engine ไม่แต่งแล้วกันนะครับ ถ้าใครมีเวลาก็ไปแต่งเอานะ แต่ว่าผมขอไม่แต่งดีกว่า ไม่เท่เลย อันนี้ดีกว่ามั้งแล้วก็กระบะ โอเคครับมากันต่อเลยนะ ขอดู มันรถคนแก่เลยอ่ะ แต่งไม่เท่เลยอะครับแต่ว่ามันก็แพงนะคันนี้ เดี๋ยวลองแต่งไปเรื่อยๆเผื่อแบบมันจะเท่ขึ้นมานะครับ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะ อ๋อนี่ข้างหน้าเหรอ มันคือกันชนนะครับ กันชนต้องแบบนี้ กันชนหลังอีก ไม่ใช่อันนี้อยู่ข้างบน ไอ้รถนี้มันผมเคยแต่งไปแล้วเลยในเกมใดสักเกมหนึ่งนี่แหละ เอาแบบสีดำมาหน่อย สีโครเมียมนี่เป็นไงโอ้รถสีทองครับโคตรสวยผมบอกเลย แบบคนรวยเขาขับกันนะครับคันนี้ นี่ครับ ล้อแม็กเท่ๆเลย โอเคงั้นเดี๋ยวเราไป เล่นออนไลน์กันดู เคลือบทองหมดเลยครับโอ้โห เดี๋ยวไปเอาคันนี้เป็นทองสักหน่อยมันจะได้ดูแบบ ดูดีนิดนึงนะครับ การเอาทองก็ต้องเป็นสีโครเมียมนะ สีโครเมียมแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเหลืองครับนี่ ทองแบบอลาม แม็ก ประมาณนี้เลยครับ นี่โอ้โหโคตรรวยอ่ะ นี่ครับนี่เดี๋ยวเอาแบบเอาตรงนี้เป็นภาพหน้าจอเลยแล้วกัน สีแบบแสบตาเหลือเกินเนี่ยครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดีกว่าว่า จะมีใคร สังเกตหรือเปล่าว่า รถผมมันรวยมากนะครับผม มา ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมจะได้มาทำคลิปเรื่อยๆนะสำหรับเกมนี้นะครับจริงๆผมชอบเล่นนะผมอยากให้โหลดมาเล่นกันเยอะๆนะครับจะได้เอ้าเอามาผิดคันเหรอ อยากให้โหลดมาเล่นกันเยอะๆนะครับจะได้แบบว่าคนในเซิร์ฟจะได้เยอะๆหน่อยนะ ผมไม่ได้ห่วงอยู่แล้วครับมาเล่นกันได้เลยโอ๊ย เอามาผิดคันอะ สงสัยผมต้องออกว่ะ ออกไปเอาอีกคันนึงมาก่อนครับ โอ้ผมเพิ่งสังเกตนะครับตอนนี้คนออนไลน์อยู่ที่474เลยนะครับผมโคตรเยอะนะ โอ้โหถ้าเทียบกับภาคหนึ่งภาคหนึ่งนี่คือแบบน้อยมากแต่ว่าเซิร์ฟไทยนี่คือเล่นเยอะมากนะครับผมเซิร์ฟภาค2นะครับ474เลยนะ อาจจะเป็นเพราะผมด้วยหรือเปล่าช่วยโปรโมทเซิร์ฟให้เขานะครับผมอ่ะลองมาเล่นกันนะครับผมก็อยากให้คนมาเล่นกันนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้คือแบบแข่งรถกันได้สบายเลยแล้วก็ โลกเขาเรียกว่าอะไร Open World ด้วยนะครับสามารถท้าแข่งคนได้ทั่ว map เลยนะไปแต่งรถแบบว่าตึงๆมาแข่งกันนะครับผม เห็นไหม นี่โอ้โหรถสีทองเอาดี ผมเชื่อว่าไม่มีใครแต่งตาม อยากเปลี่ยนมุมกล้อง เท่ครับ เออมีคนมา ด้านหลังเราอ่ะ พี่มีการชนนะน้อง เอาเขาไปไหนแล้ววะ อุ้ย โหคนในแมปเยอะมากนะครับ เขาไปไหนกันนะ เลี้ยวก่อนรถผมค่อนข้างใหญ่ ค่อนข้างขับยากนิดนึงครับ เฮ้ย อ่ะถ้าดูผมขับแล้วหงุดหงิดนะครับแนะนำให้มาโหลดมาเล่นเองกันเลยนะครับผม ชึบ นะผมขอปรับเป็นภาพนี้แล้วกันโอ้ยลืมใส่เกียร์ เรียบร้อย ถ้าขับรถจริงๆนี่น่าจะ ชนไปนานแล้วครับ ไป นี่ไง โอเคงั้นเดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ผมออกจากตรงนี้เลยแล้วกัน โอเคครับตอนนี้ผมก็มาแล้วดูความอร่ามแท้อลังการนะครับผม แบบเวลวาววิบวับนะ เดี๋ยวตาลายกันนะครับ แต่ผมว่ามันบังถนนไปหน่อยนะ ไปครับดูการอัตราวิ่งก็ไม่แรงเท่าไหร่นะยังไม่ได้แต่งมานะคันนี้ อยู่ที่ประมาณ200นะครับกว่าจะถึง200นี่ก็นานมาก ชืบนี่ดูความสวยครับเป็นไง เขาไปไหนกันหมดวะผมมาผิดที่ไปเนี่ย โอเคเขาน่าจะอยู่แถวนี้กันแหละนะครับผมใกล้ถึงแล้ว ใครอยากเล่นนะครับผมแนะนำเลยนี่ครับ ตรงนี้แหละปั๊มน้ำมันที่เขาชอบจอด โอ้แล้วเบรกแบบเอ๊ะ เบรกกว่าจะเบรกติดนะครับ เบรกค่อนข้างที่จะไม่ดี เฮ้ย มีคนอยู่ข้างในว่ะ มีคนอยู่ในปั๊มครับ ขอไปจอดเทียบหน่อยได้เปล่า อุ้ย เราซื้อกันชนมาแพงนะ ไม่ต้องกลัว <laughs> หน้ายุบไปแล้ว <laughs> ถึงเราจะมีกันชนแต่หน้าเรายุบไปแล้ว แล้วอยู่ไหนกันวะ โอเค งั้นผมจอดกลางถนนเลยแล้วกัน เอ๊บ เผื่อมีคนมานี่มันเบรกค่อนข้างยากนะรถคันนี้นะครับ เบรกจึ๊ก นี่ ล็อกไว้เลยนะครับ แล้วก็ดับเครื่องแล้วก็ล็อก นี่ ลงจากรถก่อน ไง ขวางถนนเลย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เปิด หน้าเปิดหลังได้วะโคตรแจ๋ว เอาดี แล้วผมสามารถกระโดดได้หรือเปล่า ผมไม่สามารถขึ้นไปได้หรอ ปกติมันจะมีปุ่มให้กระโดดไม่ใช่หรอ เฮ้ย มันมีคนจอดอยู่ตรงนู้นว่ะ โทษทีพี่ขวาง โอเค งั้นก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ก็มาอวดเฉยๆว่าแบบ โครเมียมอะไรแบบนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าใครสนใจอยากเล่นนะครับ สามารถโหลดได้ที่คอมเมนต์ปักหมุดเลยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมโหลดมาเล่นกันเยอะๆนะครับ เซิร์ฟเต็มเลย เซิร์ฟคนเยอะมาก
เป็นในใจได้ทุกอย่างแต่ไม่ได้เป็นตัวจริงให้เธอได้ทุกสิ่งแต่เธอก็ทิ้งทุกอย่างเธอบอกให้ฉัน move on แต่เธอไม่ยอมฉันได้ไหม โอ้เธอไม่ต้องกลับมาอยากบอกกับเธอจริงจังด้วยรักและ fuck you.